สิค้ำแล้วสิค้ำแล้ว เอาให้ไหม เอาเลย สตรอเบอรี่ ทักทายสบายดีและก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคน ตอนนี้ค่อยก็มาเบิ่งบุญช่วงเฮองานแข่งเฮอทุกคนเลย มาเบิ่งสนามแข่งเฮอก่อน จะไปใหม่วิได้เอามาเพราะว่าแดดฮ้อนไอ้ตอนกลางเย็นนี่ว่าสิมาตอนกลางคืนจะไปใหม่ ว่าสิเอามานำตอนกลางคืนตอนมาเที่ยวกลางคืนไปละตอนแรก ตอนนี้แดดฮ้อนแดดไปเลยนี่มีเป็นตะเที่ยวไปเลยทุกคนเลย มาค่อยมาผู้เดียวมานี่ คนขายเคิงนี่โคตรหลายเลย เลยเด้บัดนี้ มาแล้วมาแล้ว มาฮอดสนามแล้วทุกคน โธ่หลักใจ คือคอยเขามีมอยู่แท้หลักใจนี่ โอ้ เนี่ยคือเฮ็ดขโมยแต่ มาแล้ว สาวสวยจำพรบ้านแก้งเคาะทางนี้ นี่ หมอปุ๊กอันนี้
ครับสวัสดีครับ
หมอปุ๊กหมอไปเลยหมอเอมีแม่นหมอไปเลยวะ หมอนัทโอ้
สวัสดีครับสวัสดีครับ มาแต่เขมราชนะครับ มาต่ออยู่ ที่สวรรค์นะครับ
เจ้าไปทำอะไรครับ
พายเรือครับ
พายเรือ
ครับ
ตกรอบเลย
พายเรือครับ ตกรอบนะครับ ตกรอบนะครับ เข้ารอบ8ทีมแล้วก็ตกแล้วครับ
โอ้ทำไมถึงตก
แพ้เขาแต่เขาบ่หักแล้ว
โอ้ย ทีมงานเด็กวัดเฮา <laughs> นี่เดี๋ยวเรารับลำนี้บ่เฮอนะ โอ้
เออสร้างก๊อฟ
เลิกกะลีก็ โอ้ลีก็ ตอนนี้ก็มาฮอดแคมป์คลองแล้วทุกคนมาฮอดแคมป์คลองแล้วก็ มานั่งพักอยู่นี่ก่อน คุณก็ นี่ มาอยู่นำเด็กวัดเฮา อยู่วัดเป็น2 เดือนแล้วนี่ ได้เลย ได้เฉพาะเนาะได้เฉพาะเนาะ อันนี้ก็มาเบิ้งที่เมาซ่าเนาะอ้าวบ่แม่นน้องน้ำซ่า
ที่เมาซา
อะไรยังไม่ได้จักร้องอยู่
ยัง
ตัว เอาทีนึงปีนี้ โอ้ทีนึงลูกเดียว
จกสลากเอาจกสลากเอา
จกสลากเอาโอ
เลขหนึ่งอย่างเดียวเข้ามาไปเจอน้องลำซ่าอวยลี่ไปทารถ
้ ดวงดีขนาด
อวยลี่ไปทารถ
ฮะ สิเบิ่งทุกคนนี่ เพิ่นก็ครอบสีส้มบ่คือไผ หากเฮ็ดแล้ว สนามแรกเลยนี่ลงนี่
เออใหม่
ลงล่องเฮ้อก็ว่าแม่นนี่ บ้านกระดานเมืองจำพรทุกคน
ไป
หัวเรือบ่นิ่งบ่ปล่อย
สิได้ปล่อยเลยวันนี้ทุกคนเลย
หัวเรือบ่สมันเด้อบ่เสมอกันบ่ปล่อยเพิ่นว่า เอาติดตามนำกันพี่น้องเฮาอยู่จุดปล่อย
ค่อยเขามิมอยู่รถใส่ก็
ทางกนกกรรมการเฮามาแล้ววันนี้ถึงเวลานาทีพี่น้องพอดี1
จุดปล่อยก็
โมงกับ 20 นาที เริ่มปล่อย
มาแล้วมาแล้วมาแล้วทุกคนมาแล้ว
น้องเดินเงินสองคนจี้เข้ามาเฮขึ้นมาเฮขึ้นมาหักตะดอกปอดทอดกันไปเสียวเฮขึ้นมาจี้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  เอาละเอา สามเก้าสี่จะเป็นทองขอเรียกกันมาแล้วจากเจ้าหัวใจที่คำอยู่คำอยู่คำจบกันไม่รู้จะมันเจ้าพ่อหัวใจว่า
ไปวันนี้
หนีไปหนีไปตลอดต่อเส้นชัย
โอ้ยสุดแล้วนะ
จะมาขอเรียกกันมาเลยขอเรียกกันมา
เช็ดนี่เห็นหน้ามันไหล ทันแล้วชนะแล้ว ชนะแล้ว
นี่ออกมาตีแต่ว่าก็จะเลย
เอ็ดน้องน้ำซ่ากับแพ้มังฟ้าวันนี้ แพ้มังฟ้าอยู่ฝั่งนี้โอ้ยแพ้มังฟ้าไปแล้ว
ทางพังทางพังทางพังนี้มา
น้องซ่าหมดแห้งแล้ว
ทางทางจะหนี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 ออกมาหนีไปเลยน้องน้ำซ่าน้องน้ำซ่าพี่น้องครับกระดานเงินจำพอจะจี้จี้เข้ามาบริลดนั่นละนอกน้ำซ่าว่าจะไหนไอ้สิงห์นครทาแน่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 จี้เข้ามาแห้งเข้ามาสิงห์นครสิงห์นครเดินไปมาทำท่าจะหนีหนีหนีออกมาแล้วหนีออกมาแล้วแต่ว่าบริลดได้ละบริลดได้ละ
โอ้ย บ่ทันบ่ทัน แม่งฟ้ากินแล้ว เอาสิคำแล้วสิคำแล้ว เอาวันนี้สำหรับการแข่งเฮอก็ประมาณนี้เลยทุกคนนะ จะเปิดให้เฮาจะเปิดวิดีเฮานะ เอาวันนี้ก็ตอนกลางคืนแล้วทุกคนนะตอนมาลอยกระทง อ๋อทางนี้จนไปไม่ได้
บ่ได้
<laughs> อ๋อโธ่
เราถ่ายแต่ละถ่ายบ่ได้
นี่เจ้าแพรไหมนี่
คนหลาย
นี่ เจ้าแพรไหมก็มาลอยกระทงนี่ โอ้ คนนุ่งเสื้อ
อย่าปากันนะอย่าปากันนะ
เจ้าแพรไหม เอาเลย เอาเพื่อซื้อๆ นี่ เพื่อซื้อ ฮะ ไปเลย ตามเขา ตามเขา โอ้ รถไฟฟ้า เจ้าไฟไหม้ ใส่ชุด เอาชุดมาแต่เที่ยวละ เฮ้อๆ นะ ฮะ ระวังรถเขาตำนะ ยัง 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 กระดองเปิ้นๆ ทุกคนเอ้ย เบิ่งโน่นนี่นะนี่ อ้าว สาวก้อยก็มาแล้วบัดนี้ โอ้โห ลองโหตำกันเด้อ เอามาเสี่ยงมานี่ ไปไปไป บัดนี้ก็สาวไฟไหม้ลงมาแล้ว ไปต่อ ไปต่อ นะ หยิบถุงขนมแล้วนะ ไป ไปต่อทุกคนบัดนี้ เมื่อยไปสาวไฟไหม้ ไป ย่างต่อ ย่างต่อ บัดนี้ ป๊าดโธ่ คนนะ ขนาดรถทุกคนเอ้ย โอ้ ความคนหลาย สาวไฟไหม้เนาะ ป๊าด ความหลาย สาวไฟไหม้ได้ชุดหนึ่งแล้วเบิ่งเนาะ ยังเกิบบัดนี้ ให้แล้วมาเซ็ง สตรอเบอรี่ สิกินสตรอเบอรี่เลย 25 พัน เอ้า บัดนี้ข้อยกับสาวไฟไหม้ก็ได้ขึ้นมาแล้วทุกคนเอ้ย นี่ ได้ของบักหลาย สาวไฟไหม้ก็เอา แต่เกิบบ่ได้ เกิบบ่งาม เกิบบ่ถืกใจเพิ่น เพิ่นก็เลยบ่ซื้อ แต่ก่อนว่าสิซื้อเกิบพร้อม เดี๋ยวมื้อหน้าก่อนยังซื้อใหม่ เนาะ วิดีโอนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ทุกคน มื้ออื่นมื้อแข่งเฮือน้อย มื้อนี้มื้อแข่งเฮือใหญ่นะ เดี๋ยวพอเดี๋ยวมื้ออื่นมานี่